สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ร้านภูธรเจริญยางยนต์ครับ โอ้เปลี่ยนยางสี่เส้นเลย ตัวนี้เป็นอะไรนี่รุ่นไหน แม็ก มิชลินครับตัวนี้ สองหกห้าหกสิบสิบแปด ดอกยางเก่า โล้นแล้ว มันกินข้างอย่างนี้มันเพราะอะไร มันกินข้างนะ โอ้ดอกยางยังเหลือเยอะเลยเนี่ย
เยอะแต่อายุการใช้งาน
แต่ว่ามันหมดอายุการใช้งานเราต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันแตกลายงาแล้วนะครับนี่ แตกลายงาแล้ว
แรงงานจริง
ถามว่ามันใช้ได้ไหมก็ได้แต่ว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเป็นแบบนี้
วิ่งไกลก็ไม่ควรวิ่ง
ใช่ อ่าปีตอนนี้ก็ ตัวนี้น่าจะหลายปีแล้วนะอยู่ฝั่งนี้ครับ อุ้ยโทษนะครับ ปีก็สองพันสิบหก นี่ครับ
ตัวนี้ยี่สิบ
สัปดาห์ที่สิบหก ก็กี่ปีตอนนี้ยี่สิบสี่ปีครับคือหมดสภาพแล้ว ปก ปกติ สองปี สามปีอะเก่งสามปีก็เปลี่ยนอันนี้บิกโตนแต่มาเปลี่ยนดีกว่าครับตัวนี้เป็นเอ่อ มิชลินตัวนี้ใส่เอ่อลมออกซิเจนเลยนะครับตัวนี้ ไฮโดรเจนนะครับอยู่นี่มีครบนะครับนี่ครับไฮโดรเจนพร้อมอุปกรณ์ตั้งศูนย์แล้วก็ถ่วงล้อ ใส่เสร็จถ่วงล้อ แล้วก็ตั้งศูนย์ด้วยใช่ไหม ครบทุกอย่างเลย อันนี้เปลี่ยนยางเสร็จตั้งศูนย์ฟรี ฟรีถ่วงล้อฟรีครับ สับยางด้วยโอ้โหสุดยอดครับอยู่ที่เอ่ออำเภอบ้านกรวดนะครับ ร้านภูธร นะครับร้านภูธร อันนี้เสมียนไหมเนี่ย หัวเราะทำไม ในโชว์หน้าหน่อยเร็ว ใจกินแม่จนจือไง เอาแอปหน่อยเอาหน้ากากออกหน่อยเออโชว์สองนิ้วด้วย หนึ่งถ่ายรูปเด้อหนึ่งสอง เออนู่นไงเดี๋ยวจะเอาทำหน้าปก ร้านภูธร นี่ครับ ร้านภูธรเจริญ ยางยนต์นะครับอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดเส้นละหารทรายครับมีอยู่สองสาขา สองสาขาเนาะเฮียเนาะมีละหารทรายที่หนึ่ง ไอ้ฝั่งนู้นอยู่ละหารทรายก็คืออยู่เป็นเป็นร้านแม่นะครับ นี่ก็บริหารโดย เสีย อยู่ฝั่งนี้ครับ
น้ำฝนน้ำฝน
เจ๊ฝนครับเจ๊ฝน ก็เบอร์โทรติดต่อก็ เบอร์อะไรครับ
สองหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง
ช้าๆเขาตดทันนี่ ศูนย์แปดอะไร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองนะครับนี่ครับใครสนใจยางสิบล้อ หรือแบบไหนก็สามารถโทรมาเช็คราคาได้นะครับเส้นบ้านกรวด อ่าละหารทรายอยู่ออกจากบ้านกรวด ประมาณกมที่หนึ่ง ถึงสองนะครับ เมตรเจียง ไม่แบะยือคือได้ งัดแค่นี้ทำเป็นเหงื่อออก
เอาไม่แบ่งพัดลมให้เราเลย
เออ พัดลมเอาแต่คนเดียวเลยเนาะทางนู้นน่ะ เออ ดูอ่ะตั้งสองตัวน่ะพัดลมทางนู้นน่ะ เออ นี่ก็เรา ทำทุกอย่างครับเบรกคาร์ดช่วงล่าง เบรกคาร์ดช่วงล่าง ก็นี่เราก็จะถ่วงล้อก็ทางนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านนอกก็ตัวนี้ก็จะประมาณสิบห้านะครับเราต้อง ใส่สิบห้าไปฝั่งนี้ยี่สิบ ใช่ไหมไม่รู้นะผมไม่เคย อันนี้ก็เราต้องขูดนะครับมันจะมี mark มันจะมี mark ศูนย์ของมันตรงนี้
ยังเลยเส้นนี้หรือเปล่า
นะครับ มันจะมีข้างนอกข้างใน เวลาเราถ่วงล้อถ้าเราไม่ถ่วงล้อถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าพวงมาลัยจะสั่นนะครับ พวงมาลัยจะสั่น นี่ครับ คนนี้ก็จะเป็นพนักงานหลายอย่างครับ เอ่อเป็นพนักงานวิ่งอะไร ทำทุกอย่างเลยอ่ะคนเนี้ย ทั้งสมงทั้งเสมียนทั้งเขียนบินเช็คคงเช็คของ เอาเยอะกว่าเพื่อนเลยไหมโอ้ กินอะไรทำไมใหญ่แท้
ฮะ
กินอะไรใหญ่แท้
สาวสุรินทร์ไงตัวตัวใหญ่
อ๋อสาวสุรินทร์สุรินทร์ต้องกินสุราดิ
โอ้ยกิน
โสดใช่ไหมนี่
โสด
โสดความติดเออ
ไม่ความ
โสดจริงไหมนี่ โสดแบบโกหกหรือว่าโสดยังไง
โสดในโลกออนไลน์
เออ มาครั้งเนี่ยไอ้คน หนูโสดค่ะหนูโสดค่ะแต่พออยู่บ้านอยู่กับแฟน แสดงว่ามีแฟนแล้วเนี่ย นอนกับแฟนไหม นอนกับแฟนไหมหรือว่านอนกับเอ ใจกินไม่อาราบาลขโมย โอ้ดู มีการแกล้งกันอีกเหรอ มันยางมันเด้งอ่ะ ทีนี้เขาเติมออกซิเจนครับ เติมลมมันก็อยู่ประมาณ เท่าไหร่ สามห้า ถ้าเติมลมออกซิเจนเสร็จเขาจะใส่จุ๊บสีเขียว เนี่ยสังเกตง่ายๆถ้าเป็นลมธรรมดาเราจะใส่สีดำ นี่ก็เปลี่ยนเช็ค ตัวนี้ก็จะเป็นสปริง ไม่ใช่แหนบ แผ่นดิสก็แผ่นหน้าก็ใหญ่ครับ ยางอะไรนี่น่าจะสับเปลี่ยนได้ไหมเสีย สับเปลี่ยนด้วย อืม ก็เอายางไอ้ตัวเนี้ยมาเปลี่ยน ตัวนี้ขอบสิบแปดครับ
ว่าอันนี้ก็ได้ อันนี้ไม่มีรอยปะ
โอเค
นี่อันนี้ค่ะ อันนี้
ไหน
อันนี้
อยู่ดีไหมนี่
มันไม่มีรอยปะแล้วเกว่าเอาไม่มีรอยปะ
เออ นี่แหละ ไม่มีรอยปะ ไม่มีรอยปะ นี่ก็ ลูกค้าแถวแถวบ้านกรวดนี่แหละครับ ก็ส่วนมากก็มีแต่แถวแถวบ้านกรวด ขาจรก็จะส่วนน้อยครับ ขาจรก็ส่วนน้อย อันนี้ก็จะให้เด็กฝึกงานช่างยนต์นะครับ ทำดู
เทคนิคบุรีรัมย์ค่ะ
เทคนิคบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็โสดนะครับ ลูกสองครับแมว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 ยับติดเอ้ยเงาะเงาะ
สนอมนะ
นู่นไปใส่เสื้อเบียร์วายมาเธอการอันนี้
เออ
ใส่เป็นยังนี่ ฮะ ฝึกงานได้กี่วันแล้วนี่
เดือนหนึ่งนะคะ
เดือนหนึ่งนี่ใส่เป็นไหม ฮะ หัวเร่ง เดือนหนึ่งอะไรยังไม่เป็น
กัดตัดเมาเรากัดตัดเมา
เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยเฉยๆเนี่ยเห็นไหมมันก็ลงของมันเองอันนี้ก็งัดปุ๊บแล้วก็กดตรงนี้นิดนึง
บอกว่าอะไร หนูไปตัดหญ้าครับ
แต่ต้องกดให้แรงนิดนึง แต่ช่วงท้ายๆต้องขยมขยมนิดนึงไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ บายปะบอนะครับ อันนี้สิเดย
วัสลีนเนี่ย
อะไรนะ
อ่ามัน
วัสลีนมานี่มานี่ทาปากให้ก่อน
ตัวหล่อลื่นอ่ะจะตอบตัวหล่อลื่นยาง
อ๋อตัวหล่อลื่น
ถ้าไม่มีมันจะไม่เข้า
อันนี้มาเหรอ
ฮะ
อันนี้เหรอ
ก็เป็นเมนปะเออกี่ทางปะหยอกปะเอ้ย
ก็ไม่ต้องงานปะก็ก็เอานี้ไว้นอกไว้ไว้ในวะเอาอันนั้นไว้นอกเออ
ที่นี่
ก็เอานี้ไว้ในวะมันจะเป็นไรเอาเนี่ยยัดไว้ใน
ปะสักทีแล้วก็เลย
นี่ช่างก็ทำอะไรฝั่งนี้ ทำอะไรนี่ เปลี่ยน
เปลี่ยนลูกหมากครับ
ลูกหมากนอกใน หรือว่าเปลี่ยนแค่นอกอย่างเดียว
เปลี่ยนแค่นอกครับ
นอกแล้วก็ลูกหมากปีกนกบน นู่นข้างบน ทุกอย่างครับอยู่นี่ ครบ ถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องยกเกียร์คาร์ด เฟืองทงเฟืองท้ายครับร้านภูธรเจริญยางยนต์นะครับ เบอร์โทรก็ตามที่ผมบอกไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ติด ไปในใต้คลิปแล้วกัน นะครับ ก็ ใครมีปัญหาอะไรก็เรื่องยางก็ สอบถามร้านภูธรได้ ก็มีเบอร์โทรนะครับ ผมว่าจะ ลองโชว์สักหนึ่งเส้นพอดียางนี้ขี้เหร่กันไปเดี๋ยวเปื้อนครับผมก็เลยไม่ถอดดีกว่า เจ๊พูดแบบง่ายๆครับสบายๆครับอยู่นี่ พูดง่ายๆสบายๆ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดติดตามทีมงานช่างด้วยนะครับนี่ครับ ก็ไปดูตัวเองแล้วกันครับทีนี้ เง่
ครับเข้าไปดูครับผม
เอฟ ซี ทั้งร้านเลยนะครับอยู่นี่ ทั้งคนส่งยางก็เป็น เอฟ ซี นะครับ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บายบาย สวัสดีค่ะเอาฝากร้านหน่อยเร็ว ฝากร้านหน่อยเร็ว
ค่ะฝากร้านภูธรเจริญยางยนต์นะคะ อยู่อำเภอบ้านกรวดนะคะ เส้นบ้านกรวดละหานทรายนะคะ ยางดีมีคุณภาพราคาถูก
อ่า เย่บายบายสวัสดีจ้า